จะเป็นวัดที่มีอายุมากที่สุดนะครับ ปัจจุบันนี้จะมีอายุมากกว่า 900 ปีแล้วนะครับร่วม 1,000 ปีได้แล้วนะครับ วัดศรีสวายนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาก่อนอาณาจักรสุโขทัย เดิมทีแล้วนะครับจะเป็นเทวสถานหรือว่าเทวาลัยครับ เอาไว้ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์หรือว่าฮินดูมาก่อน ศรีสวายชื่อวัดตรงนี้จะมีอยู่สองความหมายด้วยกันนะครับ ความหมายแรกมาจากคำว่าศรีศิวายะ หรือว่าพระศิวะนะครับ ส่วนอีกความหมายหนึ่งนั้นคำว่าสีจะหมายถึงดี ส่วนสวายหรือว่าสวายนะครับจะหมายถึงมะม่วงด้วยนะครับ บางท่านก็เลยจะเรียกวัดนี้ว่าวัดมะม่วงหรือว่าวัดมะม่วงนั่นเองเพราะว่าหากสังเกตว่าภายในกำแพงของวัดจะเห็นต้นมะม่วงใหญ่ๆหลายต้นด้วยนะครับ อันนั้นก็จะมีอายุมากกว่า 80 ปีแล้วนะครับมะม่วงด้านใน ศิลปะภายในวัดนี้นะครับยังเป็นเพียงวัดเดียวที่เป็นศิลปะในรูปแบบของปราสาทโบราณนะครับ ก็จะเป็นปราสาทของโบราณสามหลังนะครับหรือที่เราจะคุ้นหูกันในชื่อเรียกว่าปางสามยอด หรือว่าปางสามองค์นะครับ ซึ่งมีลักษณะรูปแบบคล้ายกับฝั่งลพบุรีเลยนะครับ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากเมืองละโวหรือว่าลพบุรีเช่นกัน ก็เลยจะมีลักษณะคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ลงเข้าไปถ่ายภาพด้านใน ฮะ